สวัสดีค่ะ ได้เวลาของเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาที่สวรรค์ของนักพักผ่อนกันนะคะ นั่นก็คือที่ศรีพันวา โครงการบ้านพักตากอากาศ แล้วก็โรงแรมสุดหรูแบบพูลวิลล่านั่นเองค่ะ สถานที่แห่งนี้จากที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะคะ ต้องบอกว่าตั้งอยู่ที่ปลายสุดของแหลมพันวาเลยค่ะ ซึ่งนอกจากที่ศรีพันวาแห่งนี้จะมีที่พักสุดหรูในบรรยากาศส่วนตัวส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีร้านอาหารไทยสไตล์พื้นเมืองของคนภูเก็ตอีกด้วย ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละร้านเนี่ยได้รับการต้อนรับทั้งนักท่องเที่ยวของชาวไทยเองที่นิยมไปทานรวมถึงนักท่องเที่ยวจากต่างชาติด้วยค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปด้านในกันเลยค่ะ
No matter how things have gone, you'll always have me.
ร้านอาหารไทยร้านนี้มีชื่อว่า Baba Soul Food นั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่า soul เนี่ยก็แปลว่าจิตวิญญาณ สื่อถึงอาหารไทยที่ทำออกมาด้วยจิตวิญญาณ จริงๆ แล้วร้านนี้เป็นร้านอาหารน้องใหม่ของศรีพันวานะคะ ซึ่งเปิดให้บริการมาได้เพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้น เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณยายทอศรีสวัสดิ์ชูโต และแม่บ้านประจำตระกูลอิสระค่ะ ดูสิคะการตกแต่งร้านก็จะเป็นแบบสไตล์ tropical ร่วมสมัย ผสมผสานไปกับสไตล์ชิโนโปรตุกีสค่ะ สังเกตได้จากพื้นกระเบื้อง เพดาน เป็นแบบลายดอกพุตาน ซึ่งเป็นดอกไม้เอกลักษณ์ของชิโนโปรตุกีสค่ะ ส่วนเก้าอี้ที่นั่งก็จะเป็นแบบ rocking chair ทุกชิ้นเป็นงาน handmade หมดนะคะ ภายในร้านนี้จะมีการแบ่งออกเป็น 2 โซนด้วยกันค่ะ จะมีโซนห้องแอร์กับโซนนั่งชมธรรมชาติ ท่ามกลางต้นไม้นานาพันธุ์ ดูสิคะ มีต้นสตอด้วย ต้นสตอเนี่ยถือได้ว่าเป็นผักพื้นเมืองของคนใต้เขาค่ะ มีผลสตอย้อยออกมาเต็มต้นเลย แหมดูแล้วทั้งสวยทั้งน่าทานค่ะ ชมบรรยากาศร้านไปเรียบร้อยแล้ว ได้เวลาที่เรามาดูเมนูอาหารพื้นเมืองของที่นี่กันค่ะ เชฟใหญ่ของร้านบาบาโซฟู้ดก็คือคุณจงจิตอัตรักษ์ค่ะ การันตีด้วยประสบการณ์การเป็นเชฟทั้งในประเทศแล้วก็ที่อเมริการวมแล้ว 26 ปีค่ะ เขาขอภูมิใจเสนอเลย จานแรกเป็นการะเวกสอดไส้ เมนูอาหารว่างทานเล่น ฟังแค่ชื่อก็แปลกหูแต่รสชาติอร่อยจนต้องบอกต่อค่ะ เคล็ดลับของมันอยู่ที่น้ำจิ้มสีเขียวสูตรพิเศษนี่แหละค่ะ เขาบอกว่าทานเล่นคู่กับเครื่องเคียงเบาๆ มาต่อกันที่นี่เลยคั่วกลิ้งหมู3ชั้น ปูผัดมะนาว ยำเป็ดกรอบ ผัดผักเหมียง และข้าวตังกุ้งพิโรธค่ะ ทานของคาวไปแล้วต้องตบท้ายกันด้วยของหวานค่ะ และขอบอกว่าข้าวเม่าทอดไส้มะพร้าวกวน เป็นความอร่อยที่ต้องลองจริงๆนะคะ ด้วยความหอมของข้าวเม่าและความหวานของมะพร้าวที่บรรจงกวนอย่างพิถีพิถัน เนื้อละมุนค่ะ เพิ่มความหวานด้วยนมสดอร่อยสุดๆ ปิดท้ายกันด้วยชีสเค้กขนุนเสิร์ฟมาเป็นชั้นๆเลยดูสิคะ ชั้นล่างเนี่ยเป็นข้าวเหนียวถั่วแดงนะคะ สอดไส้ด้วยชีสหวาน โรยหน้าด้วยขนุนสุกงอมหวานกรอบ ทานแล้วเข้ากันเข้ากันค่ะ
You stand in the line just to heal your love.
เอาเป็นว่าใครที่อยากจะทานอาหารพื้นเมืองภูเก็ตแบบนี้นะคะ ก็ไปสัมผัสกันได้เลยค่ะสำหรับความสุขและความอร่อยกันที่โรงแรมศรีพันวาภูเก็ต ห้องอาหารบาบาโซฟู้ดนั่นเองนะคะเขาเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นยาวไปจนถึง 4 ทุ่มครึ่งของทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดซะด้วย แต่ขอเน้นย้ำไว้เลยนะคะว่าไม่จำเป็นค่ะ ที่คุณจะต้องเข้าพักที่ศรีพันวาถึงจะไปทานอาหารอร่อยๆที่นี่ได้เท่านั้น เพราะว่าคุณจะไปพักผ่อนที่ไหนคุณจะไปนอนที่ไหน แต่ว่าคุณก็สามารถมาทานอาหารที่นี่ได้ด้วยเช่นกันค่ะ พรุ่งนี้นะคะเรายังอยู่กันที่ศรีพันวาต่อค่ะ ยังอยู่กันที่เรื่องอาหาร แต่ว่าเปลี่ยนสไตล์กันบ้างดีกว่า ไปกันที่ร้านอาหารอีกร้านหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าภูขับนั่นเองค่ะ ก็นอกจากจะมีอาหารอร่อยแล้วเขาบอกว่ายังได้เห็นความสวยงามของท้องทะเลกันอีกด้วย แต่จะเป็นยังไงติดตามกันได้ในวันพรุ่งนี้เลยนะคะ วันนี้หมดเวลาของเจาะทั่วไทยแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ